นิทานเรื่อง กากับเหยือกน้ำ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูร้อนอันแห้งแล้งทั่วทั้งทุ่งไม่มีฝนตกมาหลายวัน ต้นไม้เหี่ยวเฉาแหล่งน้ำก็แห้งขอด อีกาตัวหนึ่งกำลังบินหาแหล่งน้ำด้วยความกระหาย มันบินไปทั่วจนในที่สุด มันก็เห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งวางอยู่ใต้ต้นไม้ ในที่สุดก็เจอน้ำสักที อีกาคิดด้วยความดีใจ มันรีบบินลงไปที่เหยือกแล้วสอดจะงอยปากลงไปในเหยือกทันที แต่ น้ำในเหยือกมีน้อยมากและอยู่ลึกเกินกว่าปากของอีกาจะเอื้อมถึง อีกาไม่ยอมแพ้ มันเดินวนรอบเหยือกคิดหาวิธีจะดื่มน้ำให้ได้ จนกระทั่งมันมองเห็นก้อนหินเล็กๆมากมายกระจายอยู่ใกล้ หาหะ ถ้าข้าหย่อนหินลงไปในเหยือกน้ำอาจจะสูงขึ้นก็ได้ อีกาเริ่มคาบหินทีละก้อนใส่ลงในเหยือกอย่างตั้งใจ ทีละก้อนทีละก้อน น้ำก็ค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น จนในที่สุดน้ำก็ลอยขึ้นมาถึงปากเหยือก อีกากระโดดดีใจแล้วดื่มน้ำได้อย่างชื่นใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปัญญาและความพยายามสามารถช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคได้ แม้จะดูเหมือนไม่มีทางออก แต่ถ้าเราคิดอย่างมีสติก็ย่อมหาทางแก้ไขได้เสมอ